ความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนในการจัดการปัญหาขยะพลาสติกในประเทศไทย โดยช่วยกันขับเคลื่อนโครงการความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม เพื่อจัดการพลาสติกและขยะอย่างยั่งยืน เนื่องจากปริมาณขยะที่นำกลับไปใช้ใหม่ได้มีเพียง25%บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งโครงการความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมเพื่อจัดการพลาสติกและขยะอย่างยั่งยืน หรือ PPP Plastics เป็นโครงการที่เล็งเห็นและมีเจตนารมณ์ในการแก้ปัญหา เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกร่วมกัน บนพื้นฐานการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และหลักการ 3R's คือการลดใช้ reduce การใช้ซ้ำ reuse และการ recycle การดำเนินการเพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืนด้วยหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องมากว่า 6 ปี ทั้งระดับนโยบายและการปฏิบัติเชิงพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อร่วมส่งเสริมการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ว่าถ้าทุกคนมาร่วมกันนะครับ มีความชัดเจนแนวทางในการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกด้วยกัน เราน่าจะแก้ไขปัญหาได้ดี
โดยเป้าหมายหลักคือการลดขยะพลาสติกทะเลให้ได้ตามโรดแมปและลดขยะพลาสติกทะเลลงไม่ต่ำกว่า50%ภายในปี 2570 โดยดำเนินการใน 6 ด้าน คือนโยบาย โครงสร้างพื้นฐาน นวัตกรรม การศึกษาและการสื่อสาร การจัดทำฐานข้อมูล และการบริหารจัดการงบประมาณ หลังการดำเนินงานของ PPP Plastics เกิดโครงการนำร่องหรือโมเดลจัดการขยะพลาสติกในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ และประสบความสำเร็จ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมเป็นสมาชิกจาก 15 องค์กร เติบโตเป็น 45 องค์กรในปัจจุบัน และร่วมกันเป็นเครือข่ายจัดการขยะพลาสติกร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายภายในปี 2570นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวโครงการยกระดับมาตรฐานซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าที่จะช่วยผลักดันให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อนำวัสดุรีไซเคิลคุณภาพดีกลับเข้าสู่ระบบการผลิตและส่งเสริมให้เกิดนโยบายข้อกำหนดกฎหมายที่ช่วยให้ผู้ประกอบอาชีพซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าสามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องมีสวัสดิการและได้รับการดูแลที่เหมาะสมยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ GC เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดจากพลาสติกที่ใช้แล้วซึ่งไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธีจึงได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคในรูปแบบที่หลากหลายพร้อมกับผลักดันให้เกิดระบบจัดการขยะที่ดีจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนตั้งแต่ผู้ผลิตภาครัฐชุมชนภาคประชาชนเพื่อสร้างกลไกการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ